สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Chevrolet Spin หนึ่งจุดห้า LTZ รถปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ รถบ้านลำดับที่หนึ่ง เจ้าของผู้หญิงใช้มือเดียวออกป้ายแดง เลขไมล์แท้วิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน กิโลเมตร รถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งสำหรับครอบครัว ภายในสีเบจสวยสะอาดมาก มีแอร์บนเย็นทั่วถึงทั้งคัน เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ห้องเครื่องเดิม คานเดิม รถสภาพเดิมทั้งคัน รถใช้น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ภาษีหมด ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขายที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ